หนึ่งสองสามสี่ห้าครูดาว เบอร์สามจ้าอุ้ยร้อนกลุ่มไหนอาหารเดียวกันจับกลุ่มกันเลยค่ะกลุ่มแรกส้มโชกุนเรียนเชิญตรงนี้ค่ะส้มโชกุนดีนะคราวนี้เราจะไม่แย่งกันพูดค่ะเราจะไม่แย่งกันพูดนะเราจะให้ A เป็นผู้พูด B เป็นผู้ฟังโดยการฟังนี้ B จะไม่ ปลาส้ม มีเบตงเออเดี๋ยวจะซื้อมาฝากโชกุนอันนี้อะไรคะกล้วยหินอันนี้อะไรคะโรตีกรอบในปลาส้มอยู่ในปลาส้มอ่ะปลาส้มแล้วก็มีเบตงอ่าโอเคทำฉันเป็นนักเรียนตอนตัวเราตอนตัวเราเป็นนักเรียน
ไม่มีโอกาสได้เล่าให้ให้บางคนได้ฟัง
ก็รู้สึกดีอะค่ะ แล้วก็จนกระทั่งว่าพยาบาลเนี่ยต้องมาเรียกคุณ
ถาม A ดีกว่า ใครเป็น A ลงค่ะ ปิดพัดลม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 อ่ะโอเค ปิดพัดอันนี้อันนี้อันนี้ครูครูสะดวกนั่งลงไหมครูสะดวกนั่งนะโอเคอ่ะจับสี่ตัวต่อหนึ่งกลุ่มจัดกลุ่มไหมคะอัน
วิดีโอนะเย่โอเคน่ารัก
นี้อันนี้ไม่ใช่คุณครูนะ ไม่ใช่คุณครูนะ คิดเกมแบ่งกลุ่มฉันจะแบ่งกลุ่มด้วยอะไรดีวะอะไรเงี้ยเออถ้าไปเห็นโพสต์คำว่ายะลาก็เลยมีคำเหล่านี้มีมีเจ้าของจริงไหมกล้วยหินอยู่ที่ไหนคะกล้วยหิน
โอเคน่ารัก
บันนังสตาอ๋อมีเบตงก็เบตงนะคะโอเคเพราะนั้นอันนี้นะคะอันนี้เป็นเทคนิคการการแบ่งนะคะกลุ่มนะกลุ่มนะเรียบร้อยนะคะกลุ่มนะเรียบร้อยคราวนี้นะคะ
ด้วยความที่อยู่ที่บ้านนะคะจากพื้นฐานพื้นฐานการอบรมเลี้ยงดูที่
ตรงนี้ อ่ะเอาไปติดเราลองเปลี่ยน ไม่แดง